ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเอเช่นเคยก็มาเล่น The Rec กับของเพื่อน อี พี หก นะครับ ก็มีห้าคนในดิสนะ ขอเสียงหน่อยครับ
เย่เย่เย่
และผมชื่อคอปแซสตูดิโอ
โอ้โห โอ้โห
เอเอมานี่เอ
โอเคครับ ก็เอาชีวิตรอดอย่างน้อยสักสองคืนแล้วกันนะครับ นานๆไปเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ safe house
ได้ที่สองคืนเลยนั่น
เอาสองคืนนะทุกคน
มันก็สามสิบนาทีนะ
เออใช่เอ็กนาน แล้วเขาต้องเลี้ยงแบตโอเค
ยี่สิบนาทีอ่ะ
เลี้ยงสิ
อยู่ไหวไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
safe house ใครอยู่ใน safe house แล้วไม่เปิด
ไม่ไม่เขาไม่ได้เขาอยู่แต่ตรงการ
ไม่รู้ดิ
เราอยู่ประมาณ
ไม่รู้อะไม่รู้ว่าใครอยู่ใน safe house แล้วไม่เปิดนะแต่ไม่รู้
เอเปิดดิเอเอเปิดหน่อย
อยู่หน้า safe house
เอเปิดหน่อยเอ
เอเปิดหน่อยเอ
เอเปิดหน่อยเอเปิดหน่อยเอเอเปิดหน่อยเอเปิด
เออโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ขอโทษขอสัตว์คำหยาบ เปิดเปิดเปิดดิเปิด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 
ไอโป้อยู่หอประภาคารคนเดียวเลย
เหรอ
เอ้า
เฮ้ยไปดูไปดูมันดีกว่า
ใช่
ไปดูมันได้ไหมแบบห้าปีโป้เปิดไฟ ไปปีโป้เองต้องเปิดไฟหอประภาคารนะทุกคน
เฮ้ยไม่ดีกว่า เปิดให้หน่อยผมจะดูกล้องวงจรปิดผมไม่อยากไป
แต่ผมบอกบ่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร
เปิด เปิดซีตูให้หน่อย
อือหือดู
เล่นในจอสติ๊กให้หน่อย
ก็หลุดบ่อย
เรียงกันเลยห้าคน สิบสองสิบสามหนึ่งหนึ่ง
ใช่
โอ้ข้างในไม่เปิดให้เลย โอ้
ครับไอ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 เออไอเปิดไฟดิโป๊ะโป๊ะโป๊ะเปิดเปิดไฟหอประภาคารดิ
เอเปิดประตูเอ
เปิดไฟ
เอ
เปิดไฟเปิดไฟ
เออเยี่ยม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 
ออกไปก็หนีแล้วรอนี่
ให้เขาเปิด
ออกมาก็หนี
ไฟหนีแม่ง
เปิดไฟเปิดไฟครับไอโป้เปิดไว้ยังจนกว่าจะมีผีขึ้นไปผีขึ้นไปปุ๊บเองกระโดดออกมาเลย เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เลยโป้โป้เปิดไว้โป้
ในบ้านมันไม่เปิดมันไม่เปิดประตูอะให้
โป้เปิดเลยโป้โป้เปิดไฟ
เอาไว้แล้ว
ทำไมเขาต้องเปิดนะ
โอ้โห ไม่น่าเปิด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 ไปเปิดไปเปิดเลยโป้เขามองไม่เห็นโป้เปิดเลยเปิดอะไรก็ได้นะโป้ โป้เปิดไฟเขาขอร้อง
เปิดแล้วเปิดไฟแล้วเนี่ย
หอประภาคาร เปิดไฟหอประภาคารหน่อยใครก็ได้อะ
ไม่มีใครอยู่ในบังเกอร์เลยเหรอ
ไม่มี ครอบเองก็เดินหาพี่อยู่อยู่หลังหอประภาคารเรียกไปเปิดไฟหน่อยได้ไหม
เออก็ได้ก็ได้ผมจะไม่ยอมเป็นผมจะไม่ยอมตายคนสุดท้าย
ได้ได้ได้ ป้าเปิดไฟหอประภาคารหน่อย นะขอร้อง
เปิด เปิด นี่ไงเจอแล้วหอประภาคารเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอเอง
เปิดไฟเลยโป้
ร้อยร้อยเลย
ขึ้นไปเปิดไฟเลย ครบ
เออ
เออ
กินอยู่ โอ้ลงโอ้ลง
ของโคตรดีไม่อย่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ไม่ตายหรอกโป้เองก็ไม่ตายโป้รีบลงอ่ะโอ้เสียดาย
เอ้ย
ประภาคารทำไมไฟ
ก็ก็เองลงมาไง ถ้าไม่มีคนอยู่บนหัวประภาคารไฟก็ดับ
ใครก็ได้เดินตามเดินตาม หน่อย โอเคงั้น
คอฟเซตผู้สละชีวิต เราต้อง
เราจะตาย
ขอบคุณเขา หืม
ไอ้คอปอะไรนะเองว่านะคอป
ฟังด้วย
ครับเดี๋ยวพี่บอกนะว่ามันมายัง ตอนนี้มันยังไม่มาครับ ดูให้อยู่
หมดหลอด
ครับพี่มันดูให้ว่ามันมายังมันยังไม่มาครับยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
ใครนำตาย
ใครก็ได้เดินตามขอบแบบทีเฮ้ย เจอสไปเดอร์แมนว่ะ
เอาพวกเขาอยู่ขอบแมปกัน อ๋อนี่สไปสไปเดอร์แมนมาสไปเดอร์แมนขึ้นไปบนหอประภาคารแล้ว
เห็นด้วย
ทำไมยัง
ยังไม่มา
เฮ้ย เฮ้ยเขาอยู่กับอาคารอะไร
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ต้องขอบแมปเลยเดินมาเรื่อยจะเจอเขา
สไปเดอร์แมน
เขาไปยังไม่มาเลยอ่ะ
โอ้โห
ไปทำไม
ยืนรอเลยเหรอเพื่อนไม่กลัวมันเหรอ
ไม่กลัว
กลัว
เดี๋ยวค่อยวิ่ง
ไม่มีความเกรงกลัว
มองมองมอง
อุ้ยใคร อ๋อ
ยังไม่มาเลยครับมันยังไม่มาเลยอะสักตัวเลย
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่มีความเกรงกลัว
สไปเดอร์แมนดาวสไปเดอร์แมนจะตายสไปเดอร์แมนตกจากผาสูง
เอ็กเอ็ก
เรียบร้อย
นี่อยู่ถ้ำอยู่ถ้ำไออัปเดต
เอ้า เอ้ยใครปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
หาย
เปิดไฟหน่อยครับ
โอ้โหวาง
เอ้ยไอเอยังเอยังไงเราก็ไม่โดน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะขึ้นไปฆ่าบนคนบนหอประภาคารก่อนถ้าเปิดไฟ
นี่มันอยู่ใกล้ๆยัง
ยังยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นใครเลย
อ้าว
เรือได้ยังไม่เห็นเลย
อ้าว คนที่ตายคือคนที่เดินกับกูเรียบร้อยมันไล่แล้ว
อ่ะทำไมเราปวดไฟยังวะเพื่อน เรือได้ยังไม่มาเลยอะ
วิ่งอยู่
เออแม่ง
ไอ้ล่อล่อมาหาหอประภาคารแล้วล่อมาแล้วล่อมาแล้ว
ให้เราตายเลย โป้อย่าไปโป้อย่าไป
พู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 
เอ็กเอ็กมันอยู่ข้างหลังเอ็กเอ็กมันอยู่ข้างหลัง
พูพูพูเปิดไฟเอ๊ะเอ๊ะพี่เอ๊ะเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟหน่อย ไม่เห็น
เฮ้ยไปได้เฮ้ยมา
ไอ้พวกหลุด
ว้าววิ่งว้าว ไม่เหรอบาคาจังหวะนี้
หลุดแต่ผม
ปิงแปลกๆนะอยู่ปิงก็เยอะ
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ดาวดาวหมดเลยมันไล่ฆ่าทีละคนเลยอะหล่นมาดาวหมดเลย สี่คนดาวหมดอะ ดาวหมดสี่คนอะแบบแบบนอนอยู่บนพื้นสี่คนเลยเมื่อกี้ ชัดเจนมาก
แต่แต่ถ้าผมรอดวะพี่ผมดูโหลดประภาคารนะ
ยังไง
ไม่รู้อะแต่แม่งดาวหมดทุกคนเลย ที่ลงมา
เขาปิงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เขาปิงเขาเลยตาย อยู่ไหนอะ
เองคิดว่าเองตายคนเดียวอะ แบบทุกคนดาวหมดอะเขายังดาวอะ
ผมไม่ตายพี่
ตาย
จริงเหรอ
เออไม่ตาย ยังยืนยังยังเดินอยู่เลยเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมาผมก็เลยกระโดดออกผมก็เลยกระโดดออกเลย
เขาตาย
อืม
เฮ้ยตอนเราพยายามหา เราเจอ safe
กลับไปเปิดไฟดีกว่าต้องกลับไปเปิดไฟละ
ใช่ไงไปล่อผีอะไปไปล่อผีไม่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 ให้ไป
เออ
safe house อะ
คอนเทนต์คอนเทนต์เราต้องคิดคอนเทนต์
ใช่เพื่อคอนเทนต์
เออใช่
ของก็ด
เพื่อคีอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์
เขาเจอสไปเดอร์แมนอยู่ตรงถ้ำเขาเจอสไปเดอร์แมน
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เฮ้ยใครก็ได้เดินตามขอบ map เดินตามขอบ map
เขาเขาตอนตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ที่หอประภาคารที่เดิมเลย ตรงที่เดิมเลยอะ
ใช่
ที่เดิมเป๊ะๆเลยอะ ใครขึ้นขึ้นไปเปิดไฟหน่อย
เฮ้ยเขาเจอ เขาเจอ
ไอ้ภู
เขาเจอ
คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์
ขอบตุย
เพื่อคอนเทนต์
กลัวอย่างเดียวกลัวมันคานมา
เออ ไม่มีเสียงเลยอะ
เสียงประธานอยู่ไหน หน่อยหิว
คือตัวอะไรก็ไม่รู้อ๋อไอคอมนี่หว่า
เขาปิง และ เวลาเจอใครเขาปิงตลอดเลยเฮ้ยหยุดปิงดิ
เรียบร้อยคอมวิ่งไปแล้ว
อยู่ไหน
ใครก็ได้เดินตามขอบ map
มามามาตามมาตามมา ไปเลยกล่องไปไปนำ
เอ้าโป้โป้เออโป้เองโป้เองขึ้นไปเปิดไฟดิโป้
อย่าอย่าเดินขอบแบบอยากรอด เหลือแค่อ่า สองนาทีเอง
เนี่ยของก็ดีโป้ไปไปเปิดไฟดิโป้
ไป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 เปิดไฟกัน เดินหอบกอบแมปไปเดี๋ยวก็เจอหอมพาคารเองแหละ
งงมากเลยว่าทำไมเดอะเด็กมัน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 ไม่มาวะ
เฮ้ยเขาเขาอยู่เขาอยู่ตรง top top board
โป้ปิดไฟไหมอ่ะโป้
อ๋อโอเค
อ๋อโป้ตก
กำลังไป
โป้ขึ้นไหมโป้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 ขึ้นไปเปิดไฟ
ตก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอยู่ใกล้หอประภาคารมาก
ไอ้ภูอยู่ใกล้เขาไหมภู
ไป กำลังไป เองเดินหน่อยนะอย่าอยู่นิ่ง
โอดโอ้ย
ไป ตอนนี้เหลือ หนึ่งนาทีสามสิบวิ
เออเดอะริกไม่มาหอประภาคารเหรอ
ไปหอประภาคารไป
เดี๋ยวยี่สิบวิสุดท้ายเดี๋ยวพวกเองอันนั้นนะ พวกพวกพวกเองพวกเองไปรอนะทำเลย
เจอเดอะเลสเจอเดอะเลสวิ่งอยู่ชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มาทางนี้
เปิดไฟใครได้เปิดไฟบนหอประภาคารล่อล่อหน่อยล่อหน่อย เอ๊ะ
สวัสดีไอเอ็กซ์มันมาแล้วมันมาแล้วข้างหลังเรานี่เองนักแสดงจริงอยู่
เอ้าเฮ้ยเกือบตุยเปิดไฟเปิดไฟรอบเปิดไฟรอบหน่อย
เฮ้ยขอรอดจังวะ
ใครได้เปิดไฟรอบหน่อยเขาต้องสละชีวิต
จะเจอแหลกอย่างนี้โหลดหนีแน่
โหลดผีว่ะโหลดผีก็มา
ๆคืออะไรวะ
ภูอีกกี่วิภูอีกกี่วิภู
สว่างเตอะ
ภูอีกกี่วิภูถามหน่อย
สี่สามวิสี่สามวิสี่สาม
สี่สามวิเหรอถ้า ถ้ายี่สิบวิบอกนะ
หนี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 อย่างเดียว
อะไร ไม่มันมีคนเปิดไฟบนหอประภาคาร
ไอ้ท็อปดาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรียกมาตามเขา
ครับเอ็กเอ็กวิ่ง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 
จริงๆเขาทำ
วิ่ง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 
ไม่ได้
ภารกิจไม่สำเร็จวิ่งวิ่ง
สวัสดี
ไม่ภารกิจไม่สำเร็จ ไม่
ไม่ออกได้
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยคนดาวคนดาวรอหน่อยรอหน่อยใครใครก็ได้รอให้หน่อย
ตาย
โอ้แจงไป แจงเดเร็ก
เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่
สี่สาม
สาม
สองหนึ่ง
สอง หนึ่ง
ทันไหม เฮ้ยเขารอดเขาไม่ตายเขายังมีลมหายใจ
เขาดาวแต่เขาไม่ตายว่ะเฮ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อย
มันชุบไม่ได้
เฮือ
มันชุบไม่ได้ต้องรอให้เลือดรี
เอาเฮือเอาเฮือ
สู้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  ตรงไหน
โอ้ร้อยสี่สิบเก้าพอยของฉัน
ไปร้านค้าหน่อยพาไปร้านค้าหน่อย
ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้
ไปไปร้านค้าไปทุกคนไป
เฮ้ยเองเขาว่าเราต้องไปล่อไปล่อต้องต้องเราต้องมีส่งคนไปล่อหัวประคารว่ะ เพราะว่าขายเป็นคนไทยพวกเองไปล่อเลยคนหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้เขาล่อมาหาตัวเองตัวเองรอดได้ไงวะ
ไม่เองอ่ะต้องล่อขึ้นหอประภาคารไม่เขาดาว
อันนี้
เออแต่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 มันเช้าก่อนเขาเกือบตายอ่ะแบบแบบเลือดเขาเหลือน้อยมากแต่มันเช้าก่อนก็ก็เลยไม่ตาย
โอ้โหพูด
เฮ้ย
เราไปบอกสิบเอ็ดสิบสอง
เขาแนะนำนะให้ซื้อไอ้กล้องวงจรปิดอ่ะไม่ก็ ไม่ก็ไอ้สปอตไลท์อ่ะ ยู วี อ่ะ
กูขอนาฬิกาอย่างเดียว
เอ๊ะ มีนะบ้านมีในมี night vision ด้วยเหรอ
เปลี่ยนช่องเก็บของยังไงวะ มันมันมันเปลี่ยนช่องเก็บของยังไงวะในคอมมันเปลี่ยนช่องเก็บของไม่ได้อะ โคตรเหลือมเกิมเลย
ยังไงเปลี่ยนช่องเก็บของงง
เฮ้ยเดี๋ยว มีมีปืน flare กัน
โอเคเดี๋ยวขอซื้อที่มีเลือดก่อน
ยิงเลยละกัน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ไอเอ เอเอ็งเลือดเต็มไหมเอ
ยิงไปแล้ว
เด็ด กดกดค้างกดค้างกดค้างที่หน้าจอใช้ถ้าภาพเป็นเวทกดค้างที่หน้าจอ โอ้ของเองใช่ไหมเนี่ย อืมไม่ใช่เองก็มีภาพเป็นเดทเหรอ
เฮ้ย ไอ้ขอบคุณมาก
เองก็มีแต่ทำไมไม่ใช้อ่ะ โอ้เศร้าอ่ะ เออรอดู
airdrop ตกมาแล้ว airdrop ตกมาแล้ว
โอเคตรงโรงร้านค้าร้านค้าถ้าเจอมาชอบผีขอ
เราไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ถ้าจะถ้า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 จะเจอมาชอบผีขอนะเว้ย
กูขอกูขอ
เฮ้ยเองถ้ามีไม้ช็อตผีเขาขอไม้ช็อตผีนะเอาไปคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
แต่ทำทำคอนเทนต์เนี่ยตีผีจนตาย
เออต้องเจอคืนแดงเดือดให้ได้
ใช่แบบ
ของสักอย่างเครื่องดื่มชูกำลังก็ได้
เฮ้ยไม้ช็อตผี
ว้าว
มา เสียง
ผี เออไม้ว้าวมีใครเอาที่ตัวผีไหมนะ
เฮ้ยไอไอเอ้ย เอ็งซื้อดิผู้ผู้
ว้าว
ผู้เอ็งซื้อกับดักหมีผู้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 ซื้อกับดักหมีซื้อกับดักหมี ผู้ผู้ซื้อกับดักหมีผู้ผู้ไปซื้อกับดักหมีขอร้องเราต้องทำคอนเทนต์ให้ได้
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
เน่ซื้อกับดักมาแล้ว
เออแล้วเออไปวางที่หอประภาคารข้างบนไปเอ้ยเอ็ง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 ไปวางบนหอประภาคารเลยตรงตรงหน้าบันไดเลยอะแล้วแบบแบบแล้วเสร็จปุ๊บรอให้เดี๋ยวได้ขึ้นมาแล้วก็
เก็บทานให้ผมเก็บทาน
รุมทุบ ไปไปไป แพ้เราต้องสำเร็จกับการฆ่าผีในคืนนี้ เนี่ยนี่วางตรงนี้เลยภูภูภูตรงนี้ภูภูตรงนี้เลยข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้แหละภูภูตรงนี้ตรงนี้เลยภู กดค้างกดค้างตรงนั้นตรงนั้นแหละ
กำลังวางอยู่
ว้าวไอ้ไอ้ขอ เฮ้ยไอ้ไอ้ที่มันเป็นที่
วางแล้ววางแล้ว
เอ็งถือไว้ถือไว้ถือไว้รอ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 ให้มันติดรอให้มันติดเปิดไฟดิ
ที่อะไรวะ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
รอดีรอรอรอเฮ้ยเดี๋ยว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 เขาหิวให้สไปเดอร์แมนก่อน
อม
เฮ้ยเขาถามหน่อย
อย่าปิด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  โอ้
มันจะไม่ได้คอนเทนต์นั่นน่ะ
ใช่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 เราต้องได้คอนเทนต์ คอนเทนต์คือโคตรของดี
เฮ้ยหิวให้หน่อยหิวให้หน่อยตก
อ่ะเหรอ ไหนวะหาไม่เจอ
กาก ตกเพิ่งเพิ่งขึ้นมา
อยู่นิ่งๆนะอยู่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เปิดไฟเปิดไฟ
ทำไม
เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์อย่าดันอย่าดันอย่าดันพูดอย่าดันพูด มา เราต้องการ ในการหักคอผี อย่าลงนะอย่าลงนะเปิดไฟไว้เปิดไฟไว้
พี่เตรียมตีเลยเตรียมตีเลยพี่มีไม้ช็อตผีอ่ะพี่ไปอยู่ตรง
เฮ้ยเดี๋ยวเองเอ่อไอ้รูปเซลฟี่นี่คืออะไรที่เขาเซลฟี่อะไร
ไม่รู้อะแต่ที่รู้กูมีไม้ช็อตผี มาเฮ้ยเปิดไฟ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  รอรอให้ผีมันขึ้นมาติด
ทำไมไฟมันดับตลอดเลยวะ
ก็ก็มันก็ก็สไปเดอร์แมนมันมันปิดไง
อ๋อ
สุดคือไฟดับไอ้เหี้ย ตาย
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหมมันตกไปตาย
ไฟจะไฟจะดับแล้วนะเหลือเหลือสิบสาม
เฮ้ยผีมันต้องขึ้นมาก่อนอะขอร้องเถอะอย่าเพิ่งดับขอให้ผีขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไฟให้ตอนนี้เหลือสิบสองแล้ว มาแล้ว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 
เปิดไฟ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขอเดี๋ยวเด็กขอร้องดับขึ้นมา เอาดิ เอ้ยเร็วๆขอเร็วๆผีไอ้ไอ้ว้าย ไอ้ ตีมัน อ้ากูตายกูตาย
กูไม่อยู่แล้วหนึ่งตอนนี้กูไม่อยู่แล้วหนึ่ง
เดี๋ยว
กูไม่อยู่แล้วหนึ่ง
ทำไมไม่ไงวะทำไมเขาไม่ตายเว้ย
ไม่รู้อ่ะ
ดีผีไม่ตายเฉย
ผีไม่ตายเฉย
โอ้โหไม่ตายแล้วเขาต้องเป็นคน
ไม่
ดูอะไร
อะไรอี
โอ้โหอะไรวะ
ความผิดพลาดกันได้
ผีไม่ตายอ่ะโอ้โหเศร้าอ่ะ
ผม
ไม่มีอะไร
เจอกัน safe house เจอกัน safe house
อะไร
ผีไม่ตายอ่ะอะไรวะผีแม่งถือเกิน ทุเรศเลยเศร้าอ่ะผีแม่งถือเกินไปอ่ะผีมันไม่ตาย
พอยสามร้อยพอยที่เสียไปอ๋อไม่ถึงสามร้อยดิ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
เออนั่นแหละที่เสียไป โอ้ my god
ครอบหลังครอบหลังครอบครอบหลังระวังหลังครอบระวังหลัง <laughs> เสียดายอ่ะผีแม่งไม่ตายอ่ะ แบบแบบเขากดฟาดรัวๆเลยอ่ะ แต่ผีแม่งไม่ตาย
เกินไป
โอ้อุตส่าห์ได้ไม้ช็อตแล้วไม่ได้คอนเทนต์ ฮะ อุตส่าห์ได้ไม้ช็อตแล้วเนาะพี่เนาะ
เฮ้ยใครก็ได้เขาอยู่ที่ซ่อมไฟอ่ะใครก็ได้มาหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปหา
ตอนนี้ไฟจะดับแล้วนะอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอเครอเลยรอเลย
เรียบร้อย
เอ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 ซ่อมไฟเลยเอแล้วซ่อมไฟเลย กำลังไปอยู่
กูกลัว
ฮะ
กูกลัว
กูซ่อมเองก็ได้สัตว์
มันก็
ป้องกันไว้อย่าให้อย่าให้เดอะเล็กมาตีเขาได้
จะป้องกันยังไงอ่ะ
ก็กระสอบทราย
ยืนรอแบบคม
ใกล้ยังใกล้ยังเร็วๆ
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
ไอ้ใกล้ยัง
อีกห้าเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ละสองเปอร์เซ็นต์ละ
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เรียบร้อย รอผีรอผีไปหนีดิรอผีมา
โอ้
เราผีมาอย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์
ย
เรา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 ไม่หนีผีแต่เรา
อ้า
หนีแล้วผมหนีแล้ว
วิ่ง
ๆไอ้วิ่งหนีมาทางกูวะเนี่ย
ผมอุตส่าห์เสียสละได้เพลง
มันตามเขามันตามเขามันตามเขา
ตามแล้วก็วิ่งมาทางกูนี่นะ ตามจริง
ได้
มันตามเขามันตามเขา มันมันไม่ได้ตามเอเมื่อกี้เอวิ่งไป
เขาอยู่ท็อปบอร์ดเขาอยู่ ตามหน่อยเอ้ยอีกอย่ามานะมาเบรกอะ ก็บอก
เยี่ยวอยู่หลังต้นไม้เออเออเออโอเคเยี่ยวเสร็จละ
What the fuck เกี่ยวกับต้นไม้อะไรวะเนี่ย
โลเพไงพี่ลงเพลงเพ
อ๋อหลวงพี่
อืมโลพีอย่างนี้ก็มีอ่ะ
มีแบบแบบผีแบบตึง
เมื่อกี้ของเขาหายหมดเลยอ่ะแม่งอุตส่าห์มีน้อยกว่าจะมาซื้อแม่งหมดเกลี้ยงเลย
<laughs> ไม่ คือไม่งตีผีไม่ตายเฉยเลยอะ
ไปไปไปเบิกของที่นี่ได้
เออ มันเบิกของได้ดิ
ๆมีใครกล้าเปิดไฟตรงหอประภาคารไหม
คือ เขา
ไม่รู้
เดี๋ยวเขาไปล่อให้ เอ้ย ใครใครได้ไปล่อหน่อย คอนเทนต์อย่างน้อยอย่างน้อยเราต้องมีคอนเทนต์วะ <laughs>
แต่ผมจำได้นะว่าตอนนั้นน่ะไอ้เครื่องโซน่าผมได้มาจากไอ้ กล่องอ่ะแล้ว แล้วแล้วสามารถที่จะไปเบิกจากไอ้นั่นได้ด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไงมันก็ก็มันเบิกได้หมด ถ้ามีร้อยหนึ่ง เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเปิดไฟของประภาคารให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาล่อให้
อยู่ไหนตอนเนี้ย
เดี๋ยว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 เขาล่อให้
ตอนนี้พอเดินตามกล่องแมม
โอ้โหตอนนี้กูอยู่หลังหอประภาคาร
โอเค ถ้าเกิดมีร้อยหนึ่งคือเบิกเบิกได้หมด
ใช่ ของภายในก็เบิกได้หมด
ของโคตรดี
เตรียมเบิกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกไปปุ๊บเดี๋ยวเบิกเลย
แล้วแล้วมันจะไม่หายจนแล้วมันจะไม่หายจนกว่าพี่จะเบิกจนกว่าพี่จะเบิกมาแล้วพี่แล้วพี่ยังไม่ตายด้วย
สวัสดีเอ็ก
ใช่
ในในบ้าน มีสไปเดอร์แมน
เห็นชื่อใครวะเห็นชื่อใครเฮ้ยไอ้บล็อก
มีเขา เฮ้ยเดอะเล็กเดอะเล็กเดอะเล็กอยู่ใกล้ๆนี้ เดอะเล็กอยู่หอประภาคารอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ไม่นะ อยู่ข้างล่างจริงๆอยู่ข้างล่างจริงๆอยู่ข้างล่างจริงๆอยู่ข้างล่างหอประภาจริงๆด้วย ไอ้คอปไอ้คอปถามหน่อยว่าเมื่อกี้เองได้ยินเสียงเด็กไหม
ไม่ได้ยินเสียงเลย
มันคลานมาใช่ไหมวะเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาได้เต็มๆเลย
เด็กมันชอบคลานมาเขาไม่ชอบเลย
ตอนแรก
เวลามันผ่านแบบมันไม่ได้ยินเสียง
เขาดูกล้องวงจรปิดปุ๊บเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
แฟร์แฟร์กันแฟร์กัน หยิบดิหยิบยิง เออยัดหัวคมคม
จากตรงไหนวะ
พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
จากตรงไหนวะเฟกัน
flare gun อยู่ข้างๆเดอะเด็กเลย
ตั้งเล็กเหรอ น่ากลัว
เดินเอ็ก
ข้างแต่ อ้าอ้าอ้า วิ่งวิ่งวิ่ง
เสียงมันไกลเลย
เอ็งเอ็งเอ็งได้เดินขอบแบบไหม
ไม่กูไม่เดินคอมเมนต์แต่กูจะตุย
ทำไมเขาเขาก็เดินขอบแบบนั้นทำไมไม่เห็นวะ
ฮัลโหลฮัลโหลเดอะเด็กฮัลโหลเดอะเด็ก
เอ็ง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 เดินสวนดิเอ็งเอ็งลองเดินสวนได้ไหม
ฮัลโหลเดอะเด็กอ้า
อยู่กับที่
ตายหลายรอบมากตานี้
เนี่ยระวังเดือดคานนะ
เออเขาเขาอยู่ตรงถ้ำถ้ำของเดอะเล็กอะไอ้ถ้ำถ้ำใต้ใต้หลุมอะลุก
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ถ้ำมัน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 คือห้องขัง
ใช่ไหม
เอ็งเอ็งอ่าไปตรงถ้ำมันนั้นได้ไหมถ้ำอัปเดตอะ
โอเคมาถึงแล้ว
ได้ได้ได้ โอ้โหของของเขาอีกไกลเลยอ่ะของ
มาถึงลูกออก
เออ
ของของเขาของเดินลัดไปอ่ะแล้วมันโคตรไกลเลย
กำลังไป เขาอีกไกลไกลมากๆด้วย
เหมือนกัน
กูกดเดอะเล็กมาเนี่ย
สวัสดี
ลูกออกแบบเกมมิ่ง
เอ็งเอ็งจะไปทางนั้นจริงเหรอ
ทำไม
มันไกลกว่าเดิมอีกนะ
ไม่ค่ะจะไป base camp เพื่อเขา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 แค่รู้ว่าไอ
อ๋อ
airdrop มันตกเบ base camp หรือหรือว่าไอ ไอร้านค้า
มันตกไป base camp เว้ยตอนนั้นผมยิงตรงตรงที่ผมอยู่เลยแต่ว่าไปบุก base base camp
มันจะสุ่มที่ระหว่าง base camp กับร้านค้า
เดี๋ยวเดอะเล็กมาโคตรเจอโคตรเสียวเลย
ไม่เป็นไรหมดหมดเวลาแล้ว
นี่
เช้าแล้ว
ถ้าเราเจอไม้ช็อตอะถ้าเองเจอไม้ช็อตผีนะ เดี๋ยวขาเดี๋ยวใครไปซื้อไม้ช็อตผีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองถ้ามีไม้ช็อตผีในกล่องเองจะเอานะ
เอ้ามัน safe house เลยนี่หว่า
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะมึงมึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะขอดูก่อน คือ airdrop มันเหมือนไม่ได้ตกตรงเนี้ยเว้ยตกตกตรงไอ้ตกตรง flare อะ ตกตรง base camp อะไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีร้านค้าร้านค้าไปร้านค้าเลยครับ
ร้านค้าไปร้านค้า
มีอ่ะ
ทัน
โอ้ยเหนื่อยง่ายวะตัวละครผมโคตรเหนื่อยง่ายเลย
ไม่ก็มันนั่นไงมันมันเจ็บอะ
ซื้อไม้ก็ผีได้เหรอตั้งเก้าร้อย
ไม่ใช่มันตกใจนี่นี่
ไม่
flare flare ข้างข้างถ้ำผีเลย
ไอ้ดอก
ข้างข้างถ้ำตัวเล็กเลยอะเมื่อกี้
ไอ้ดอกมันซื้อสี่สิบเก้าโลได้เหรอ
ไม่มันมันมันจะตกตามพื้นมันจะสุ่มเกิด flare อะ เฮ้ยเดี๋ยวมาเอาเก็บไอไอไอข้างไอข้างถ้ำตัวเล็กเดี๋ยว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 เขาไปเบิกของ เดี๋ยวดูให้ว่ามีอะไรเขาว่าขาจะซื้อเกาะด้วย
ได้
เอ้าเขาไปซื้อถ่านมาเขาจะซื้อถ่านไม่ซื้ออันนี้
ซื้ออะไร กำลังหมีโอ้ยเจอเจอไอ้นั่น
ไอ้ดอกมันไม่ใช่อันเก่า
นี่เก็บแล้ว
ไอ้ดอกตรงไหน
เออข้าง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 ถ้ำตัวเล็ก
ฮะ ตรงไหนนะ
เออไม่รู้ส่วนของถ้ำตัวเล็กอะแต่มันอยู่รอบๆอะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ถึง
เห็นแล้ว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 
อุ้ย
ขอเอาน้ำแสง ยู วี อะเดี๋ยวขอเบิกของก่อน
ว้าว ของโคตรดี
เฮ้ยเบิกของแล้วขอเบิกของแล้ว
ตัวจับจะเด้งแบบตึง
เฮ้ยถามหน่อยว่ามีใครมีนะไหม ภูลองอีกรอบไหมกับดักหมีอีกรอบ
หมดพอยต์กูเลยนะ
ภู ไม่เป็นไร
ได้
ช่วยกันตี
ได้ได้
รอบที่สองเพื่อคอนเทนต์ของเรา
ได้ครับ ได้ครับท่านหัวหน้า
airdrop อยู่ airdrop อยู่ไหนภู airdrop อยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้ตรงถ้ำเดอะเด็กอะ
ไปไปไปแล้วก็ไปที่เดิมไปบนหอประภาคารที่เดิมทุบเหมือนเดิม
ไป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 ทุบมันดีกว่า
เฮ้ย
ถึงวาระ
เราไปทุบมันดิ
ไปไปหอประภาคารที่เดิมทุกคนไปเจอที่เดิม
อีก
ไปไปทุบ
เฮ้ย
เราเราเราต้องได้คอนเทนต์เราต้องได้คอนเทนต์
อีกสี่สิบหกวิ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ต้องตุย
เปิดไฟ
ใช่แล้วแล้วแล้วเราก็จะเล่นถึงคืนเดียงเดือด
เสร็จปุ๊บเราเราเสร็จปุ๊บเราก็จะอัดต่อ ทันทีถ้ามันเป็นคืน
อ้าวพี่ใครมา
ที่เดิมที่เดิมเลยที่เดิมเลย ภูที่เดิมเลยภูที่เดิมเลย
แต่มันได้สองร้อยนะพี่มันได้คนมันได้ตั้งสองร้อยอ่ะโคตรเยอะอ่ะ
มา
วาง
ดูหัวโคตรชอบเลยมันแบบมันมันก้มขาไปอะ
พี่ผมผมจำได้ว่า
วางแล้ว
คืนแดงเดือดอะความขับ
ฮะ
สิบห้าวินะ
เฮ้ยเร็วรีบมารีบมาพวกเองครบครบเออโคตรของเอ้ยใครก็ได้เป็นกระสอบทรายให้หน่อย
เครื่องเช็คพร้อม กล้องวงจรปิดพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยว ว่าเขาปลอดภัย
สี่สามสองหนึ่ง
อ่ะ
เวลา
เอ้ยภูเองดูกล้องวงจรปิดไว้ เขารอตีอยู่
กล้องวงจรปิด
เอ้ยแล้วเราตายไหม
มันต้องมีคนหนึ่งเป็นกระสอบทรายให้เขาอ่ะเพราะเพราะว่าเขาจะใช้ตีฟรี ไม่ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายคือมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะเอ้ยใครเอาเรื่องนี้ถือเอาขวดน้ำมาดีกว่า มา
ขนาดเขาแทงให้พวกเองยังตีไม่ตายอ่ะ
ไม่เองอย่าอย่าลงอย่าลงลงมาทำไม
ลงทำไมวะ
เฮ้ยของก็ตกช่วยด้วย
โอ้ชิบหายแล้วจะไม่มีจะมีคนแทงไหม
รู้ไม่ต้องกลัว รีบขึ้นรีบขึ้น
มันต้องมีคนแทงนะเว้ย
หิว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 
อะไรวะ
ไม่มียา
หิว
เอ็งอะเอ็งไม่มีไม่ใช่เหรอไม่มีไม่มีเหรอไม่มี
มาพี่เรามาทุบผีตีผี
รีบขึ้นรีบขึ้น
ครอบเร็วครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้ยังยังไม่มานะ เดี๋ยวเช็คก่อน
เฮ้ยเรื่องของไม่พร้อมเฮ้ย
ไม่เป็นไร นั่นมันกระสอบทรายได้วะครอบเร็วรีบขึ้นมาครอบ
ยังไม่มาเลยเดี๋ยวนี้ยังไม่มายังปลอดภัยอยู่เดี๋ยวนี้ยัง
ได้ด้วย
อ้าวครบครบเป็นไรอ่ะ
ก็ลงไปดาวข้างล่าง
เร็วเร็วเร็วครอบเร็ว ปิดไฟทำไมเอ๊
กินไหมวะ
ปิดก่อนก็ได้คืนคืนจีปิดไอ้ปิดก่อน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 
เช็คอยู่เช็คอยู่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้อยู่ใกล้
ปิดก่อนปิดก่อนปิดไปก่อน
ยังไม่อยู่ อยู่ระยะ
เดี๋ยวปิดเรื่อยก่อนปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องปิดเรื่อยก่อน ผูเช็คไว้นะผู อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิด
สี่สิบเจ็ดนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไอแบตอะไอไอไอไฟฟ้าไฟฟ้าเหลือสี่
แล้ว ก็
ต้องให้พวกต้องให้เพื่อนปิดเรื่อยก่อนไม่ไม่งั้นมันเปลืองแบต
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ภูเช็คไว้นะภูภูเช็คไว้ว่ามันเข้าใกล้ยัง
โอเค
พออยู่ในระยะร้อยเมตรเปิดไฟเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรแวบ
ยังยังยัง ถ้าอยู่อยู่ไกลอ่ะ
ยัง ว้าว
ครบเลือดเต็มยังอย่าเพิ่งเปิด
ไอ้ปั้นปั้นขึ้นมาปั้นขึ้นมาไอ้ปั้นไอ้อยู่นั้นเลย ปั้นขึ้นหอมา ปั้นขึ้นหอมา
เราต้องการคอนเทนต์กลับไป
ไหนวะไอ้ปั้นอุ้ย
ไงปั้นปั้นขึ้นมาหอแล้ว ปั้นขึ้น
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เปิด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 
เปิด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 
เปิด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 แล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิดไฟ
ช็อตเร็วช็อตช็อตมันช็อตมัน
โอ้ยจะตุยจะตุยจะตุยมันหลุด มันตีคนแรก น้ำก็ลงไป
ดาว
น้ำก็ลงไป กูรอดกูรอดกูกูรอด มันจะมาฆ่าต่อเลยมันไม่ตายหรอ
ไม่
มันเลือดเยอะจังวะ
หมดที่อีกแล้ว เออ
การพยายามไม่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 เป็นผลตุยหมด
ไอ้ ผมต้องเสียงของเขาเขาตรง เกือบจะแม่
อ่ะเราต้องเก็บเงินอีกรอบทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เวลาพอสมควรแล้ว ยี่สิบแปด นาทีก็ที่นั่นลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับก็
โอ้โหวิ่งมาเจอเดอะอีก
เอ้ยเดี๋ยวรอคืนนี้จบแล้วค่อยปิดคลิปดีกว่า เอ้ยสวัสดีเอ็กแจ็ค เอ็กแจ็คหาย
อืมพี่ทำไม่เป็น
ก็ไม่แบกครับทุกคน